รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับผมวันนี้เราอยู่ที่ย่านรามคำแหงนะครับกรุงเทพมหานคร เราจะพาคุณผู้ชมครับมาพบกับคุณแม่คนหนึ่งนะครับคุณแม่ที่ไม่เคยย่อท้ออะไรทั้งสิ้นเมื่อลูกของเธอเกิดมาผิดปกติ เธอยอมทุกอย่างต่อสู้เพื่อลูกของเธอคนนี้ครับ
กำลังใจครับเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ
จากชีวิตนักร้องอิสระในช่วงวัยรุ่นของคุณศศินันท์ต้องเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อรู้ว่าตนเองตั้งท้อง
ก็ตอนนั้นตั้งครรภ์นะเนาะพอไปอัลตราซาวด์แล้วเราก็พบว่าน้องผิดปกติ ทางด้านสมองกับผิดปกติในโครโมโซมของเขาผิดรูปแต่มันก็อาจจะแบบว่ามีหนทางการรักษาทางการแพทย์อาจจะทำให้เขาดีขึ้นหรือ กลับมาดีขึ้นได้แต่เราก็ตัดสินใจกับหมอนะตรงนั้นว่าเราก็จะเอาน้องไว้โดยที่แบบ ไม่ไม่ไม่ทำร้ายเขา
น้องแก้มเกิดมาเป็นเด็กพิการทางสมองไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลยเคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์เมื่อคุณศศินันท์ต้องแยกทางกับสามีอีกแต่เธอก็ไม่ท้อดูแลลูกอย่างเต็มที่แม้ว่าไม่สามารถกลับไปทำงานเป็นนักร้องได้อีกแล้วก็ตาม
ทีนี้เราก็เลยคิดว่าเราจะต้องพาลูกมาที่กรุงเทพเพราะว่าหมอที่กรุงเทพอาจจะทำให้เขาอยู่กับเราได้ มากกว่านี้แต่เราไม่มีเงินนะเนาะเราไม่มีเงินเราทำอะไรไม่ได้เราไม่มีเงินเราก็เลยอุ้มลูกขึ้นรถไฟมาเพื่อที่จะ มาดูว่าช่องทางที่กรุงเทพมันจะเป็นยังไง
คุณศศินันท์ย้ายมาอาศัยอยู่กับน้องชายและน้องสะใภ้ทำงานขายข้าวกล่องเลี้ยงชีพแต่ลำพังรายได้ก็ไม่พอต่อค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูค่าเช่าบ้านเธอต้องหยิบยืมกู้เงินผ่อนชำระแต่ละเดือน
เราเปิดห้องเช่าอ่ะก็เลยเขาขอมาขอเช่าอยู่กับลูกเขา เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย คือเขาแบบว่าติดเตียงอยู่แล้วคือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็ต้องใช้ให้อาหารทางสายยางเมื่อก่อนเขาต้องไปโรงพยาบาลนะต้องต้องแบบแม่ต้องอุ้มไปผ่าไปโรงพยาบาลเพื่อแบบคือเขาต้องผ่าบ่อยอ่ะเขาก็สู้ชีวิตนะเพราะว่าเขาทำ ทุกอย่าง ที่สามารถเป็นเงินมาช่วยจุนเจือครอบครัวได้เขาก็จะทำหมดอ่ะ อาจจะมีการค้างค่าเช่าบ้างเพราะบางทีมันลูกนะคะเพราะว่าต้องหาหมอเนี่ยเงินไม่พอก็เลยก็ต้องช่วยเขา
ทุกวันนี้ชีวิตลำบากมากค่ะลำบากมากแบบบางทีเราไม่มีเงินพาเขาไปโรงพยาบาลไม่มีเงินพาเขาไปหาหมอไม่มีเงินซื้อนมให้เขากิน แต่ถามว่า เรามีความสุขไหมเราก็มีความสุขว่า เขายังอยู่กับหนูอ่ะเขายังยิ้มให้หนูนะตื่นมาเรายังอยู่ด้วยกัน
ลำพังความรักที่มีต่อลูกจะพาคุณศศินันท์และลูกสาวผ่านความยากลำบากนี้ไปได้หรือไม่ เรามาติดตามให้กำลังใจครอบครัวของเธอช่วงหน้าครับ เราได้ทราบเรื่องราวของคุณศศินันท์ที่ชีวิตต้องเปลี่ยนไป เมื่อลูกมีความผิดปกติพิการทางสมอง ปัจจุบันเธอเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ทำอาหารขายอยู่หน้าราม และเมื่อรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังทราบเรื่องราว จึงเดินทางมาเป็นกำลังใจให้เธอกันครับ
สวัสดีครับ มาสั่งอาหารจ้ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่หลังนี้ใช่ไหม
หลังนี้นะเนี่ยนี่
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
้
จำได้เหรอ
สวัสดีค่ะ
จำได้เปล่า
เจ็ดปีที่รอคอยค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอบคุณจ้าโอเค
อันนี้ทำอะไรอยู่คะนี้อะไรทำอะไรอยู่
ขอบคุณค่ะ เออหนูกำลังทำของขายค่ะจะจะต้องขายริมฟุตบาทหน้าปากซอย
ขาย
อ๋อตรงหน้า
ตอนเย็นนะคะ
ขายเย็นนี้เหรอ
ปากซอย
ใช่
อ่ะไปนั่งคุยข้างในกันดีกว่า ก่อนที่จะคลอดน้องแก้มหอมออกมาเนี่ยคุณหมอได้บอกแล้วใช่ไหมครับว่า
บอกค่ะ
ว่าน้องอาจจะมีอาการที่ผิดปกติ
เอ่อ คุณหมอเขาก็บอกว่าเออ ถ้าเกิดว่าคุณแม่ไม่พร้อมจริงๆหรืออะไรจริงๆเราสามารถที่จะเอ่อเอาน้องออกได้นะคะเพราะว่าร่างกายคุณแม่ก็ไม่พร้อมอยู่แล้วเพราะน้ำหนักก็เริ่มลดลงลดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คุณหมอก็ยังไม่ไม่ไม่ฟันธงอะไรแน่นอน
อ่าอ่า ครับ อืม ยังไงก็แล้วแต่ขอเอาลูกไว้
เขาเขาไม่ได้มีความผิดอะไรคือเขามาเกิดแล้วคือในความคิดหนูตอนนั้นคือเขาเลือกหนูแล้วเราก็ควรที่จะต้องเลือกเขา แล้วตอนนั้นก็หนูก็ตัวคนเดียวเนาะก็อยู่กับแฟนก็จริงแต่ก็เขาก็อยู่กับครอบครัวเขา
ต้องเลิกกันเพราะอะไร
ก็มันเหมือนกับว่าความคิดเห็นเราก็ไม่ตรงกันนะเนาะพอย้ายเข้าไปอยู่บ้านเขาพี่แก้มเกิดมาปุ๊บพี่แก้มเริ่มมีภาวะเริ่มผิดปกติต้องทำการรักษา
อืม
แล้วหนูก็คิดว่าการที่เราพาลูกไปรักษาที่กรุงเทพอ่ะน่าจะดีกว่าเขากลับมีความคิดว่าเรารักษาที่นี่แหละดีแล้ว
อืม
ก็ไปตามอาการของของเด็กไปก็แล้วกันอะไรประมาณนี้
อ๋อ
แล้วน้องจะต้องมีการเขาเรียกรักษาอย่างต่อเนื่องแล้วต้องผ่าตัดด้วยใช่ไหม
ค่ะพี่แก้มผ่าตัดมาแล้วสิบสองครั้งค่ะแล้ว
เท่าไหร่นะ
สิบสองครั้ง
สิบสองครั้ง
ทุกครั้งที่เราเซ็นให้ให้ให้
อืมอืมยินยอมให้เขาเออ
ให้ ให้หมอเนี่ยเอาเขาเข้าไป เขาจะกลับมายิ้มให้เราได้อีกครั้งหนึ่งไหม หรือเราอาจจะเสียเขาไปเพราะว่าลายเซ็นของเราตรงนั้น
โอ้โหคิดละเอียดเลย
ใช่ค่ะมันมันมันเป็นอะไรที่ที่ที่เจ็บปวดอยู่ตลอดเวลา
ทุกวันนี้ทำอะไรบ้างครับเนี่ยเอาไปขาย
เอ่อร้านหนูขายข้าวไข่เจียวเป็นหลักนะคะขายข้าวไข่เจียวน้ำพริกผักต้มปลานึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกชิ้นย่างจะมีรับทำข้าวกล่องแจกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เหมือนกับมีคนเอ่อใจดีมาสั่งให้เรา เหมือนจากช่วยเหลือเรามาสั่งเราแล้วเราก็ทำแล้วให้เราไปแจกอะไรอย่างเงี้ย
คุณกันทำให้หน่อยสักห้าร้อยกล่อง
ใช่ค่ะแล้วให้เราไปแจกหนูก็จะไปแจกตามชุมชน
ให้เราไปแจก ตามชุมชนนี้โอ้โหเรา
ใช่ค่ะ
เขาก็มาจ่ายตังค์ให้แล้วก็เราก็
ไปแจกเอง
ใช่
ไป
อ๋อ
หนูก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปแจก
ทำแจก
เออดีจัง
เขา
ถ้าย้อนกลับไป คุณกันยังยืนยันไหมว่าจะเลือกทาง ที่ตัดสินใจแล้วหรือว่าอยากจะกลับไปแบบนั้น
ก็เลือกลูกอยู่ดีค่ะ หนูอัลตราซาวด์เห็นเขาแล้วเห็นหน้าเขาแล้วแล้วเขาก็ไม่ได้มีความผิดอะไรที่เราจะต้องไปทำร้ายเขา
อ่าเขายังยืนยันคำตอบเหมือนเดิม
มันเหมือนกับว่าในชีวิตที่เหลืออยู่เราให้กันและกันไปแล้ว
วันนี้ทางรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเราจะมอบเงินให้ หนึ่งหมื่น บาทเพื่อเป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปนะครับ
ครับผมพร้อมถุงยังชีพนะครับหนึ่งถุงนะครับ เพื่อให้บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นนะครับของครอบครัวนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมาก
ผมฟังเธอเล่าเรื่องแล้วเนี่ยน้ำตาผมไหลน้ำตาผมไหลเลย
เวลาที่เขาเสียไปกับกับสิ่งที่ที่ต้องให้ลูกเนี่ย
อืม
ไหนเขาต้องมายืนขายข้าวแกงอีกไหนต้องมาคอยฟีดอาหารสองชั่วทุกสองชั่วโมง
ชั่วโมงให้ลูก
ความรักของของแม่กับลูกทุกอย่างมันมันคือมันเอื้อกันหมด
ผมชอบมากเลยนะ มีตัวเลือกให้ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยแต่เขาบอกว่าเขาขอลูกไว้เพราะลูกเนี่ยเลือกเขาแล้ว
อืม
เลือกที่จะมาเกิดกับตัวเขาเขาต้องดูแลเขาต้องรับผิดชอบเด็กคนนี้ไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นี่คือเป็นอะไรที่แบบโอ้โห
อืม กว่าสิบปีครับในการเดินทางของเราสองคนแล้วก็กับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ผมขอขอบคุณมากๆที่การติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเราครับผม
ครับผม เราขอสัญญานะครับว่าจะมุ่งมั่นเดินหน้าทำความดีเพื่อสังคมต่อไป วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณเรื่องราวการสู้ชีวิตของคุณศศินันท์ สีทอง ที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แม้ว่าจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม
ในความคิดหนูตอนนั้นคือเขาเลือกหนูแล้วเราก็ควรที่จะต้องเลือกเขา มันเหมือนกับว่าในชีวิตที่เหลืออยู่เราให้กันและกันไปแล้ว
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.